안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะพาทุกคนเข้ามาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop กันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงสาวๆ BABYMONSTER นั่นเอง เพราะว่าล่าสุดนี้นะครับทางสื่อเกาหลีได้มีการออกมาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์ประเด็นว่าทำไมนั้น BABYMONSTER ถึงไม่ยอมเปิดตัวในรายการเพลง หรือทำการโปรโมทเพลงของตัวเองสักทีนะครับตั้งแต่เดบิวต์ออกมา ตั้งแต่ปล่อย BATTER_UP จนถึงตอนนี้ที่มีซิงเกิลที่ปล่อยออกมาล่าสุดอย่าง Stuck in the Middle นั่นเอง โดยทางสื่อเกาหลีนะครับได้ออกมาเขียนบทความนี้ขึ้นมา โดยมีการอธิบายไว้ว่า BABYMONSTER นั้นตั้งแต่เดบิวต์ออกมา จนปล่อยเพลงออกมาถึง สอง เพลง อาจจะเป็นการบอกได้ว่า BABYMONSTER นั้นกำลังเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆเพื่อเพิ่มระดับประสิทธิภาพ แล้วก็ความสำเร็จของมินิอัลบั้มแรกของตัวพวกเธอ เพราะว่าถ้าหากมีการออกรายการออกอากาศขึ้นโปรโมทเพลง ศิลปินนั้นจะยุ่งมากขึ้นเป็น สอง เท่า เพราะนอกจากที่พวกเธอนั้นจะต้องทำการซ้อมแล้วก็ร้องเพลง เพื่อที่จะเตรียมตัวทำมินิอัลบั้มแรก แต่พวกสาวๆ จะต้องแบ่งเวลาเพื่อมาทำการซ้อมเพื่อขึ้นโปรโมทเพลง ซึ่งในส่วนนี้จะทำให้ความสมบูรณ์ของตัวอัลบั้ม การร้องเพลง การฝึกซ้อมท่าเต้นนั้นเป็นไปได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งเหตุผลนี้ทำให้ BABYMONSTER นั้นจึงเลือกที่จะทำงานอย่างหนัก แล้วก็เตรียมตัวทำมินิอัลบั้มแรกแทนที่จะมุ่งเน้นไปที่การการโปรโมทเพลง แถมทางสื่อเกาหลีนะครับได้มีการอธิบายไว้ว่าการเดบิวต์ของ BABYMONSTER นั้นทางค่ายอย่าง วาย จี Entertainment มีการคาดหวังความสำเร็จในมินิอัลบั้มแรกไว้สูงมากๆ แถมยังมีการคาดหวังให้ BABYMONSTER นั้นกลายเป็นศิลปินระดับโลกตั้งแต่ขั้นตอนของการวางแผนและก็การปล่อยผลงาน ซึ่งอาจจะหมายความว่าตัวมินิอัลบั้มแรกของสาวๆ BABYMONSTER นั้นจะต้องเป็นที่พึงพอใจทั้งในประเทศเกาหลีแล้วก็ต่างประเทศรวมถึงทั่วโลก และยิ่งไปกว่านั้นนะครับการที่ BABYMONSTER นั้นถือได้ว่าเป็นรุ่นน้อง หรือเรียกได้ว่าเป็นผู้สืบทอดของ Blackpink จึงทำให้ความคาดหวังเกี่ยวกับการเดบิวต์การปล่อยอัลบั้มแรกของ BABYMONSTER นั้นมีสูงมากๆ จึงเป็นส่วนทำให้ทางค่ายนะครับตั้งเป้าหมายแล้วก็ความคาดหวังไว้สูงมากๆ ในการปล่อยอัลบั้มแรกของ BABYMONSTER นั่นเอง และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทางสื่อเกาหลีนะครับได้ออกมาอธิบายแล้วก็มาพูดถึงว่าทำไมเด็กๆ BABYMONSTER นั้นไม่ยอมขึ้นโปรโมทเพลง ไม่ยอมออกรายการทีวี ถึงแม้ว่าจะมีการปล่อยเพลงออกมาแล้วถึง สอง เพลงนั่นเองนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าหากว่ามีการปล่อยอัลบั้มแรกในช่วงเดือนเมษายนตามที่ วาย จี บอก เราอาจจะได้เห็น BABYMONSTER นั้นขึ้นโปรโมทเพลงก็ได้นะครับ ซึ่งประจวบเหมาะกับการที่ทางป๋าหยางนั้นออกมาพูดว่าอายอนจะกลับมาช่วงเดือนเมษายนอีกด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ BABYMONSTER ที่เราหยิบยกเอามาพูด แล้วก็มาพูดคุยมามอยกับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ อันยอง